5 grammar ที่นักเรียนไทยมักใช้ผิดในการสอบ TOEIC ข้อที่ 5 ข้อที่5เซอร์ไพรส์มากครูภูมิรู้ไหมคืออะไร
ข้อที่5แล้วครับ เป็นเรื่องเล็กๆใช่ไหม
สำหรับพี่คือนี่คือเรื่องที่เล็กที่สุดแต่ว่านักเรียนไทยผิดบ่อยจริงๆก็คือเรื่องของการใช้
โอเค
article a an
a n the
the
ครับผม
คือมันไม่น่าเชื่อแต่ว่าจริงๆมันมีที่มาที่ไปสำหรับพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนว่าจริงแล้วในที่นักเรียนผิดเยอะก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาภาษาไทยของเราไปเทียบเลยเมื่อพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาไทยของเราอะเราจะไม่พูดว่านั่นคือโต๊ะ
อืมเชิญครับ อืมอืมอืม หนึ่งตัว
อ่า
<laughs> เราบอกว่านี่คือโต๊ะจบ
นี่ ถูกต้องเราจะไม่พูดว่านี่คือไมค์
ครับผม หนึ่งอันหรือสองอัน
อ่า
ปกติแล้วจะพูดแค่จบแค่นี้ใช่ไหมว่า
ถูกต้อง
ไมโครโฟนแล้วเราจบเลย
ถูกแต่ถามว่าพูดได้ไหมว่านี่คือไมค์หนึ่งอันฉันคือครูหนึ่งคนนั่นคือแม่หนึ่งคนพูดได้
มันยาวอยู่นะพอพูดในเซนส์ภาษาไทย
แต่ว่าในภาษาไทยเราไม่นิยมพอไม่นิยมเสร็จปุ๊บเราจึงเจอประโยคภาษาอังกฤษที่เป็นแบบนี้บ่อยมากเช่น that is table ครูภูมิแก้หน่อยค่ะ
ครับ อือฮึ ต้องบอกว่า that is a table หรือ that is the table ถึงจะถูกต้องครับผมเพราะในภาษาอังกฤษนั้นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของจำนวนนับ
อือ ฮึ อืม
countable nouns อะไรก็ตามที่มันนับได้จำเป็นต้องระบุจำนวนนับไว้ให้ด้วยประมาณว่าเออสิ่งนี้สำคัญอ่ะอย่าลืมใส่ตัวเลขไว้ให้ด้วยนะเป็นต้นแต่ภาษาไทยมันไม่สำคัญไง
อืม ถูกต้อง ถูกต้องสมมติว่าพี่บอกว่า ใช่สมมุติว่าวันนี้พี่บอกว่าโอเคฉันเป็น คุณครู
<laughs> อืม
ภาษาอังกฤษก็ควรจะพูดว่า
I am teacher ได้ไหมฉันเป็นคุณครูไงแปลตรงๆเป๊ะเลยเนี่ย
ถ้าไม่ได้สอนภาษาอังกฤษอะพูดได้แต่ถ้าสอนภาษาอังกฤษควรจะพูดว่า I am
<laughs> I am a teacher yeah
ถูกต้องคราวนี้อันนี้เป็นกรณีคลาสสิกเลยก็คือว่าไม่ยอมใส่
อ่าฮะ
article an กับคำนามที่มันนับได้
อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมฮะอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยสุดคือการใช้ the พร่ำเพรื่อ
เอ๊ะ the พร่ำเพรื่อคือยังไงพี่เขาบอกว่า the เนี่ยมันใช้กับคำนามได้แทบทุกคำเลยเหรอคือแบบ the นำหน้าทั้งพหูพจน์ก็ได้เอกพจน์ก็ได้
มัน
countable ก็ได้ uncountable ก็ได้ก็
ใช้ได้หลายกรณีแต่ว่า the เนี่ยต้องบอกกันว่ามันไม่ได้เหมือนกับ
อืม
a an เสมอไปเพราะว่าจริงๆเราจะคุ้นว่า
อ่า
the เนี่ยเราพูดถึงการชี้เฉพาะหรือบางทีเรากล่าวถึงสิ่งนี้แล้วแล้วเรากล่าวซ้ำแต่บางครั้งเนี่ยพี่จะเจอนักเรียนที่เหมือนแบบใช้พร่ำเพรื่อเลยเช่นบอกว่าI
อ่า
want to go to the London
The London
เห็นไหมคือเหมือนคือแต่ว่าจะไปลอนอยาก
เดี๋ยวไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินใครพูดว่า
มีนักเรียนบางทีหลุดออกมา
The London อ่าฮะ
อันนี้มีหรือไม่ก็บางทีไปพูดว่า
อ่า
the Canada
เข้าใจได้ละ
นึกออกไหมฮะ
คือใส่ the กับสิ่งที่รู้สึกว่ามันควรจะใช้ the แหละแต่ในภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยคำเหล่านี้เขาไม่ได้นิยมใช้
อย่างชื่อเมืองอย่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะไม่ได้มี
the นำหน้า
the นึกออกไหมฮะอย่างสมมติแบบประเทศอย่างเงี้ยเราอาจจะเจอเช่นแบบ
อืมอืมอืม
the UK อย่างเงี้ยได้
อ่า
the Philippines อย่างเงี้ยได้แต่อีกอันนึงที่แบบคลาสสิกเลย
อ๋อ
นักเรียนบางครั้งอ่ะไม่เข้าใจความสับสนระหว่างอันนี้ดูประโยคนี้ให้ดีนะฮะ give me a pen กับ
Give me a pen
give me the pen
Give me the pen นี่เรื่องความหมายแล้ว
อ่า
จริงๆมันแปลว่าปากกาด้ามเดียวเหมือนกันนะแต่มันมีเรียกว่าความหมายแทรกเชิงลึกในลึกเข้าไป
อ่า
subtle meaning
ถูกต้อง
มันต่างกัน
ถูกต้องเพราะว่าถ้าบอกว่า
ยังไงครับ
give me a pen คือเฮ้ยเอาปากกามาให้หน่อยอันไหนก็ได้อันหนึ่ง
สีไหนดีอันไหนก็ได้เนาะสีอะไรก็ได้
ถูกต้องแต่ถ้าพี่บอกภูมิว่าภูมิ give me the pen
The pen ฉันต้องกังวลละจะเลือกอันไหนดีวะ
แล้วพี่แต่ถ้าพูดอย่างนี้ผู้ก็ต้องชัดไง give me the pen
<laughs> ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นอันที่แบบลงชื่อ Loukgolf ไว้
หรือว่าถ้าโกรธหน่อยบางทีแบบภูมิหาไม่เจอสักทีก็ชี้
ถึงจะถูก
give me the damn pen
The damn pen, the freaking pen, right?
อ่ะแต่อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าบางครั้งอะค่ะ
Okay.
พอเราใช้ the
อืมอืมอืม
พร่ำเพรื่อ นึกออกไหมคะความหมายมันก็จะแบบเปลี่ยนไปได้พี่มักจะแนะนำนักเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆถ้าเราไม่รู้จะใช้
ครับ
the เมื่อไหร่ลองคิดอย่างนี้ก็ได้ว่า เวลาเราใช้ the อะ ให้ลองคิดว่า it's like you are pointing with your finger
ชี้ด้วยนิ้วอ่ะชี้สิ่งนั้นเฉพาะเจาะจง
กำลังชี้สิ่งนั้นอยู่นึกออกไหมฮะ เช่นแบบว่าแบบ give me the microphone
The microphone คือชี้อ่ะเวลาพูดก็คือต้องชี้ว่าอันนี้อันนี้อันนี้เป๊ะๆใช่ไหมอ๋อ
อืมถูกต้องถูกต้อง
ทริคจากทางพี่ Loukgolf ว่าถ้าใช้ the จำไว้เสมอว่าเหมือนเรากำลังจะชี้ระบุอะไรบางอย่างไว้
ใช่แต่
ภาษาไทยมันต่างกับภาษาอังกฤษตรงนี้อยู่จุดหนึ่งแต่
มีอันนึงที่บางทีนักเรียนก็บอกว่าภาษาอังกฤษมันสับสนว่าอะไรรู้ไหม
นะฮะ
สมมติว่าเรารู้สึกเราบอกว่าเฮ้ยเวลาเราใช้ คำนามที่มันนับได้อะเราก็ต้องมี a กับ an
ครับ
แต่มันจะมีบางกรณีเหมือนกันที่มันไม่ต้องมีเช่น go to school
อ่า go home, back home, back home, yeah.
go home ถูกป่ะ อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าบางครั้งพอเขาเอาไปประยุกต์ว่าอ้าวก็
ครับ
school มันนับได้นี่
ก็ถูกต้องเป็นอาคาร
แล้วปกติมัน เออทำไมมันไม่เป็นแบบ go to a school นึกออกไหมเพราะ
ซึ่งก็ไม่ผิดครับ
มันเป็นแต่ว่าเวลาเขาใช้กันอย่างที่บอกมันเป็นcollocation เนาะคือการใช้คำที่มันใช้คู่กันแล้วจะเป็นธรรมชาติเช่นบอกว่า I want to go home now มันก็จะเป็นแค่
อืม มันสร้างมาแล้ว yeah
go home
ซึ่งมันก็ถูกต้องด้วยตัวของมันรูปแบบนั้นเขาใช้แบบนั้น100%
ถูก ต้อง
I wanna go home ไม่มีใครบอกว่า
ถูกต้อง
I wanna go to a home
อย่างเงี้ย
<laughs> the home
มันก็จะเห็นไหมมันก็จะมีความงงอะไรบางอย่างอยู่ดังนั้น
งงอะ
คือพี่ว่า grammar ให้เรียนบางเรื่องที่มันดูเป็นแบบสิ่งที่มันจับต้องได้ แล้วก็ยึดสิ่งนั้นเอาไว้ แต่ว่าให้เข้าใจว่าบางครั้งมันมีกรณียกเว้นอะเต็มไปหมด แต่วันนี้คุณดูมาแล้วคุณอยากเข้าใจ
อ่า
grammar ที่มันเพิ่มเติมที่มันลึกซึ้งขึ้นในอีกหลายมิติคุณก็ไปลองเรียนคอร์ส TOEIC
Get Go ครับผม
แล้วก็ไปเจอกันในคลาสเรียนค่ะ
ว้าว
bye.
ว้าว